เติมเกมราคาถูก ปลอดภัย ไร้รีฟันด์ ต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH คลิปนี้ Ragnarok X Next Generation Baphomet 2.0 ก็อัปเดตมาหมาดๆเลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะ เริ่มต้นที่บอสตัวที่ 1 ตัวแรกเลย บอสตัวนี้ ที่เปลี่ยนไปนะครับ ที่เปลี่ยนไปก็คือมันจะมี ไอ้ท่าโจมตีอ่ะเดี๋ยวเปิดไปเลยนะ ท่าโจมตีของมันนะครับ มันจะแรงขึ้น อย่างแรกเลยคือ เนี่ย ท่าโจมตีที่มันจะเป็นที่มันจะง้างเคียวสูงๆเนี่ยท่านี้ก่อนเลยท่ากระโดดทับเนี่ย ความแรงสูงสุดอยู่ตรงจุดศูนย์กลางที่โดดทับ แล้วก็เบาเบาเรื่อยๆเมื่อไกลออกไป ดังนั้น ถ้าเกิดมาโดดปุ๊บแล้วทับใครเนี่ยป้าบเนี่ยคือตายเลยนะครับตายเลย ถ้าไม่อยากตายก็เดินออกมาหน่อยนะครับ แล้วก็ ตัว ไรโบกับตัวจระเข้ ถึกกว่าเดิม ตีเจ็บกว่าเดิม ส่วนพ่อบาโพตีธรรมดาไม่เจ็บเท่าไหร่ แต่ถ้า skill เมื่อไหร่เจ็บโคตรนะครับเนี่ยโดดทุบโดดทุบปั๊บตายตัวหนึ่งแล้วก็ท่าง้างเคียวครับท่าง้างเคียวแล้วก็สับแรงๆที่มันเป็นสีม่วงๆเนี่ยนี่ก็จะแรงมากนี่ท่านี้ท่านี้ครับท่านี้จะแรงขึ้น ปุ๊บก็ไป ตาย นะเฉพาะบอสที่1ก็มีเท่านี้แหละไอเคกับไอ ไรโบนี่คือแข็งกว่าเดิมนะเคกับไรโบแข็งกว่าเดิม ตีเจ็บกว่าเดิม บาโพเมตตี เจ็บกว่าเดิมเมื่อเป็น skill skill เจ็บกว่าเดิมแล้วกันตีธรรมดาไม่เป็นไร ปาร์ตี้ผมที่จะมาเล่นให้ดูมาผ่านให้ดูเนี่ยเป็นปาร์ตี้คนธรรมดานะครับ คนธรรมดา ก็จะมีแรงสุดจะเป็น hunter 60,000แรงสุดเป็น hunter 60,000แล้วก็ มี blacksmith 40,000ปลายๆตัวหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ30,000 20,000แล้วก็มีสไลนก2ตัวด้วย ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ดังนั้น ถ้าปาร์ตี้ผมผ่านได้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนหลายๆ clan ผ่านได้ครับ ลงไปเอาอะไรก็ลงไปเอาหินเนี่ย หินแดนมายาไง หินแดนมายาเอาไป อัพ ความสำเร็จนะครับ ช่วงนี้ก็ดูไปก่อนไม่มีอะไร ผมตัดเสียงในเกมทิ้งแล้วก็มาพากย์ใหม่ที่หลังนะครับ ดังนั้นมันจะไม่ได้ยินเสียงเพลงอะไรนะ เดี๋ยวค่อยใส่ sound ประกอบไปทีหนึ่ง อันนี้บอสที่1ครับ ก็ดูไปก่อน แล้วก็นั่นแหละครับ ไประเบิดน้ำเหมือนเดิม ส่วนตัวบอสเนี่ยจะถึกแค่ไหนมันไม่สำคัญอยู่แล้ว เพราะเราตีมันเข้าหนึ่ง แล้วก็เราใช้ น้ำไประเบิด ที่ไฟเพียงอย่างเดียว นะครับ แล้วก็ผ่าน ก็เดี๋ยวผมนอนอู้ไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ไม่มีบทบาทอะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็คือทุบบอสเหมือนกัน ชุบ แต่ก่อนมันจะชุบได้แค่2ที อันเนี้ยชุบได้มากกว่าเดิมนะครับ แต่ไม่ใช่ไม่จำกัดนะ มันจะมีจำกัดมี limit อยู่ครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ อาจจะ3หรือ4นะ ผมไม่ชัวร์นะ เอาเป็นว่าชุบได้มากกว่า2ครั้งครับ ชุบได้มากกว่า2ครั้ง ก็ดีกว่าเดิมหน่อยนึง ต่อไปบอส2นะครับบอส2ถ้าปล่อยให้ลูกบาโพมันหลุดออกไป นี่คือสภาพครับ ลูกบาโพคือ ไม่เลือดเยอะมากเลือดเยอะมากนะครับ ทางแก้ก็ปล่อยให้สลามมันกินก็ได้ครับ ส่วนบอส2เนี่ยถึกมากถึกแบบบอสสุดท้ายเลยครับ เดี๋ยวดูนะ ถึกแบบบอสสุดท้าย ส่วน skill อื่นๆไม่มีอะไรน่ากลัวครับ ตรงนี้ก็ผมมองว่าก็แค่เลือดเยอะ นอกนั้นก็ธรรมดาครับ ใครที่เคยผ่านผมเชื่อว่าผ่านได้เหมือนเดิม แต่ว่ายังเจ็บอยู่นะ ไอ <laughs> skill ของมันอะก็ยังเจ็บอยู่นะครับ ยังไงก็ ถ้าหลบได้ก็หลบ เนี่ยเห็นไหมหลบไม่ได้มันก็ตายครับ รู้สึกว่ามันเจ็บกว่าเดิมนะไอ้ท่า ทุบอะทุบเอาเคียวทุบลงมาเนี่ย ต่อไปบอสที่3เลือดเยอะกว่าเดิมครับ เลือดเยอะกว่าเดิมเยอะเลย เราจบเร็วๆไม่ได้ เราเข้าลูปเร็วๆไม่ได้ครับ แต่ มันนานกว่าเดิมก็จริงนะครับ แต่ว่ามันง่ายกว่าเดิม ง่ายตรงที่ว่า skill มันเบากว่าเดิมครับ skill ที่เคยโดนปั๊บอ้วกปุ๊บตายเลยเนี่ย มันไม่ตายแล้ว แล้วก็ ไอ้ skill random ที่มันติดอยู่บนหัวที่เป็นกากบาทวงกลมทึบวงกลม ไอ้กลวงอ่ะไอ้นั่นก็ ไม่ติดทุกคนนะครับมันแค่ติดประมาณจำนวนหนึ่งอ่ะ อาจจะสัก10คนใน15หรือครึ่งหนึ่งอะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ผมไม่ได้นับ ทีนี้เนี่ย skill นี้เหมือนกัน skill ทุกรูปแบบที่เราเคยโดนนะ ผมว่ามันเบากว่าเดิมครึ่งหนึ่งครับ แต่ก่อนโดนลดเยอะมาก เนี่ยเห็นไหม1 2 3 4 5 6 7 7คน ผมว่ามันติดครึ่งเดียวอ่ะ มันก็เล่นง่ายขึ้นนะครับ ใครไม่ติดก็อยู่ไป ใครติดก็วิ่งไปทิ้ง แล้วก็สำคัญคือ Emporium นะ ผลึก Emporium หนากว่าเดิมเยอะมาก แต่ก่อนก็คือ Blacksmith ชนปุ๊บก็แตกแล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือต้องระดมยิงอ่ะ คือ เราจะไม่ทำ damage กันแล้วอะครับ ก็คือว่าพอ Emporium โผล่นี่คือ ทุกคนหมายถึงตี้ผมนะ ทุกคนก็ต้องรีบวิ่งไป อัด Emporium ครับ ไม่งั้นแตกไม่ทัน แตกไม่ทันแล้วไฟมันเต็มพื้น แต่ไฟเต็มพื้นก็รอดได้นะครับ ถ้าเกิดกดดอกเต็ม เพราะว่าไฟมันไม่แรงมากเหมือนแต่ก่อนละ เนี่ย แล้วก็ยิง แต่ก่อนเราจะ กึบเข้า 50 เลยใช่ไหมครับ นี่เห็นไหม มันก็ไม่เจ็บมากนะครับ ประคองดีๆก็ไหว โดนพิซซ่าเข้าไปก็ยังไหว เนี่ยเข้าเฟสตรงนี้ก็ ไม่แรงนะครับ พวกไอ้ skill พิซซ่าอะไรพวกเนี้ย มันผมว่าเบากว่าเดิม เบากว่าเดิมประมาณครึ่งหนึ่งอย่างที่บอกนะ แล้วก็พวกลูกๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันตายง่ายกว่าเดิม มันตายง่าย มันเล่นง่ายขึ้นนะครับ มีแค่พ่อมันที่โคตรหนาเลย แต่ถ้าสับนี่แหละยังแรงอยู่นะ ผมโดนก็เกือบตาย มีท่าคำรามนะครับ ท่าคำรามเนี่ยเสียเลือดเกินครึ่งนะ เกินครึ่งไปนิดหน่อย ก็กดดอกครึ่งครับ ใช้ได้แล้ว ส่วนท่านี้ถ้าใครจะโดนก็ต้องเต็มเลือดเต็มไว้เหมือนเดิม ไม่เต็มก็ตายเลย โอเคครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไรนะ ก็ตามที่ผมบอกไปนั่นแหละครับ ไอ้ skill กากบาท วงกลมกวงนอก ทึบใน ไอเนี้ยเบากว่าเดิม ไอ้สายฟ้ารอบตัวของมันเนี่ย ในช็อตเนี้ยก็เบากว่าเดิมครับ ดังนั้นเราก็เล่นได้ง่ายกว่าเดิม มีแค่เลือดมันที่เยอะขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณศึกษา mechanic ตัวนี้มาเป็นอย่างดี ยังไงคุณจะผ่านแน่นอน แล้วคุณก็จะสามารถเก็บ หินแดนมายาแบบต่างๆได้ครบแน่ๆครับ แต่ใช้เวลาหน่อยแค่นั้นเอง ถ้างั้นก็ ดูคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทางผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ